มาริวจัดการเลย
ขอเพลงสนุกสนุกหน่อยแล้วกันนะ
ขอให้ทุกคนสนุกด้วยนะครับ ไม่ใช่เพลงสนุกแล้ว ยืนกันแบบว่าสงัด
อย่าอย่าบ่นอย่าบ่น
อย่ายืนกันสงัดนะฮะ เจ้า เอาเพลงอะไรยังไม่รู้เลย
หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีใช่เธอหรือนี่ที่คอยตลอดมาควบคุมไม่อยู่รู้เลยว่าตัวสั่นแค่เธอไม่นานถูกใจฉันเหลือเกินพี่ป้างว่าไง
เจอกันแล้วอย่าผ่านเลยได้ไหม ถ้าเสียเธอไปก็คงชอกช้ำพี่ป้ามาเองเลยเอ๊ะเอ๊ะว่าไงอ่ะฉันต้อง ทำเอาโบ๊ทได้ไหม
สักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาด
ขอเสียงป้ามา
ขอเสียงพี่แดกพี่แอดหน่อย
ให้เธอรู้ตัวเดี๋ยวว่ามีคนคนอย่างฉัน
แอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
เอาเสียงใครอีก
อ่าเสียงพี่แดกแล้วกันนะ
พี่พี่แบงค์มาพี่แบงค์
พี่แบงก์ก็ได้ฮะ
มันร้องไงนะต่อ
ถึงเธอเช่นไรให้เธอหันมาให้เธอรู้ว่ามีคนเขาสนใจ
พี่โป่งพี่โป่ง
พี่บอกว่าตายเสียงสูงไม่พอเจอกันแล้ว
อย่าผ่านเลยได้ไหม เธอเสียเธอไปก็คงชอกช้ำ
ไหนขอเสียงมาเร็ว
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้วให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คลาดกันให้เธอรู้ตัวมีคนคนอย่างฉันแอบมองเธออยู่ตรงนี้ รอคอยเธอตรงนี้ฉันนี่ไง
อธิบายด้วยนะครับการที่แบบ
รอคอยเธอตรงนี้
อาการเป็นลมๆเป็นลมๆแบบนี้
มันจะมีอาการเป็น
อ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่า falsetto นะครับใครที่ดูในบ้านจะรู้จักนะครับ falsetto คือเสียงหลบนะครับ ทฤษฎีเต็มครับผมปฏิบัตินี่ยอดแย่เลยครับ
อีกรอบหนึ่งฉันต้องพร้อมกัน
ทำอะไร
ขอเช็คอีกนะเช็คอีกได้ปะ อ๋อนี่อยากร้องเหรอเสียงดังขนาดนี้ ดูนี่ต้องไวนี้
แฟนคลับมาริวเสียงอย่าหาย
แฟนคลับผมอ่ะร้องดังสุดเลยบอกให้ อีกรอบได้ปะอีกรอบได้ปะมาเร็ว
ฉันต้องทำทำอะไร
เอาคนนี้หน่อยแล้วกัน
คนนั้นเมาแล้ว
รอคอยเธอ
แนะนำให้ไปเรียนกับครูโรจน์นะครับผม
แนะนำว่าไปครูโรจน์ด่วนๆเลยครับ วันนี้ก็เป็นอีเวนต์แรกของเราด้วยนะครับกับการที่มาที่ ยิปซีนะครับ พามาริวไปวนรถไกลมากครับ จากพี่ป้างครับเพลงนี้ ชื่อเพลงอะไรนะ
ทำอะไรสักอย่างครับผม
อ่าทำอะไรสักอย่างนะครับขอบคุณมากนะครับ